ครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเกมฟุตเกมเตะบอลเตะโบนะครับไป กี่โมงแล้วเนี่ยวะ เจ็ดโมงสี่สิบแปด รอนิดนึงครับ ดาวน์โหลดอยู่ แรกเลยครับ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่เคยเล่น อ๋อเตะลูกโทษ นี่ เตะลูกโทษครับเตะลูกโทษ โหด มันโหดเลย มันโหดเลย โหด แรงครับแรงแรงแรงเกินไป เด้ง มาครับยกเลิกก่อน โอ้ แพ้ เนี่ย เราชนะครับใช่ เอาอีกแล้ว โฆษณาอะไรอีกวะ โอ้ยโหดโหดโหด เกมไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ ขึ้นมาหาทำอะไรวะ ครับ ตรงนี้เลยวะ นี่ครับ อันแรก นี่ครับอันแรก ตายเลย รอมันโหลด ไปเลยครับ สีแดงครับ มันขาว ไป อีก ทะกันแล้ว
Welcome to Fa Fa
เอาอีกแล้ว
Experience real game that are found in real casino.
รอก่อนนะคะ มันโฆษณา
Download for free and join session now. Fa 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 Slots is definitely your best choice.
เกมอะไรวะ อ้าวไม่มี เอ้า อุ้ยรับได้มันรับได้มันรับได้ ตัดไฟอีก อุ้ยข้ามหัว เตะแม่งจอมกลางเนาะ โอ้ยกูจับได้ นี่ ทีมเราได้แล้วนะครับหนึ่ง เสียงค่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ หลังเลยหลังเลยเตะคนเดียวกูก็เข้าเว้ยนั่น เห็นไหมครับเตะคนเดียวก็เข้า ไม่ดูหรอก เตะหลังแน่นอน เราก็ไม่รู้เตะคนเดียวก็เข้าโอ้โห มาเข้ามาเข้ามาเข้า นำไปให้ได้ นำไปถึง คนเดียวก็เข้าเว้ยนาน สามศูนย์ครับสามศูนย์ อุ๊ย จึมนั่นไง มาเล่นล้ำหน้านะคะไม่เล่นล้ำ หลัง นาน กากจังวะ ใกล้จะพักครึ่งแรกแล้วนะครับ โอ้ยโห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  ไม่จังเลยโอ้ย โอ้ยออก แกนั้นมันกาจะมาสู้เลย นาน ตาม ตามอุ้ยเตะก่อน ล้ำหน้าฉันหมดเลย เออนั่นไง กากนะครับกากมาก โฆษณา เราครับก็ออก รอก่อนนะครับรอก่อน ง่ายๆ อืมนะ เปลี่ยนโก้ใหม่แล้วนะ เลย พ่อคุยกับพี่จิวครับพ่อคุยด้วย โอ้ออกจะ ออก ตึ๊บโอ้ยออก มันจะไม่ออกมึงให้เราหรอวะ ปึ๊บนาน ทีมเราไม่มีใครเลี้ยงลูก ทีมเราไม่มีใครเลี้ยงลูกของ ใครไม่มีเราทีมใครทีม โอ้ย ตั้ม ใบเหลืองไม่เป็นไร แบบนี้จบแล้วก็เลิกเล่นเลยนะครับ กอกอก โอ้ย หัวรถเราไปได้ ใบแดง ไปดิครับ นั่นโก กากชิบหาย กากชิบหายอุ้ยรับได้สิ ทำไม ใครถึงเก้าแล้วครับ เกมสิบซะเลยเกมสิบซะเลย ปิดปิด นาน เราคนชนะนะครับ เอ่อใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามได้นะครับ